อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรขนบ้างอ้าวโอ้อ้าวโอ้ยังไม่เปิดท้ายเลย
โอ้โห อาทิตย์ละถุงลูกมันหนักนะคะ
บอกร้านขนก็ไม่ยังไม่ได้เปิดท้ายเลย
อืม
โอ้โอ้โอ้เต้นด้วยเว้ย
โอ้โห
เออโยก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 
วันนี้ขยันมากเลยนะ ไปช่วยทำงานช่วยเบดาทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอนเราลำอ่ะเขาดูกล้องให้ทุกช่องเลยนะ
เออ
แล้วก็กวาด
อะไรนะ หนูทำอะไรบ้างคะ
ถูพื้น
ดูพื้น
อ่า
แล้วก็กวาด
แล้วก็กวาด
อ่า
แล้วก็ช่วยรดน้ำด้วยไหมคะ
อ่า
โอ้โห
ตอนลำอ่ะดูกล้องให้ทุกช่องเลย
เก่งจังเลย
อ่า
แล้วมีอยู่สองช่องที่ใช้
จะเอารางวัลอะไรเนาะฮะ
โทรศัพท์ยี่ห้อที่จอดับ
จะเอารางวัลอะไรเนาะ
เขาตกใจหมด
เอาขนขนขน
เอาขนมหรือเปล่า
หาของเล่น
เอาของเล่น
เอาขนเร็ว ยกน้ำปลาร้าได้ไหม
อืมจะขนอะไรเนาะเอาช่วยกันช่วยกันคนละครึ่งคนละครึ่งลูก
อยากได้สีส้ม
นี่ มันหนักไง เออเอานี่คนละหูนี่
ไม่ไพลินขนขนมก็ได้
เฮ้ย อันนั้นเอาไปทำไมน่ะ
เอาบุโซ่
หืม
ไอ้คนคืออะไร
นี่นี่นี่ไปนี่นี่ไปนี่ดีกว่า
เอ
ไป
ออันนี้เอาขนม
อ่ะ
ยกขนมใส่ไหม
เออ
นี่ไงใส่ท้ายนี่
นี่ไง
ยกทีละหลายหลายอันน้อย
อุ้ย ยกทีละอันทีละอัน
อ่าแล้วเสือขนของไปก็หมดแล้วไปมั่วโล่งเลยปุ๊
ว้ายเอาใส่ตรงนี้
ตอนนี้นะคะ
ร้านก็
ตอนนี้ขนไปเต็มคันรถเลยตอนนี้นะ
ร้านก็ไม่ไม่นี่เลยทีนี้ นี่นี่โลกนี่ ตรงนี้หนูขนได้หมดเลย ที่ลูกเสือขนออกมา
หันมุมนี้นะคะ เพราะว่ามัน
อันนี้ใส่ในรถอ่ะไม่ไม่ดาเปิดประตูไม่ใส่
มุมนั้นมันบังนะคะ ฮะ
ไม่ดาเปิดประตูอันนี้ใส่ในรถ
ฮะ ใช่
เปิดประตู
อันนี้ใส่ในรถ
เอา
อันนี้ใส่ในรถนะ
อาจ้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 า
ขนได้หมดเลยลูกขนเข้าใส่ท้ายรถเลย ขนหมดนั่นเลยเลยขนทั้งลังทั้งอะไรหมดเลย
โอ้ยเอากระเป๋ามาบังแล้วไหมเนี่ย
โอ้
เอาใส่แล้ว
อ้าวกระเป๋าไปทำไมเนี่ย
ถามลุงเสือสิลุงเสือไปกี่วันทำไมขนไปเยอะแท
ป้าคงจะโล่งนะปู่เนาะ
้
คงจะโล่งเนาะ
อ่ะเปิดประตู
ฮะ
อันนี้เอาใส่
ลุงเสือจะไปกี่วัน
อืมเปิดประตูเอาของใส่ในรถเลยผ้าเช็ดตัวใส่ในรถมันเป็นของเบาๆ
เออเอาหมดเลย แล้วก็อันนี้ด้วย
อ๋อ
อืม
ประต
เดี๋ยวใส่ยังไง
ู
อ่าเร็วเร็วเร็วเอา
ไปไป
เปิดประตู
ขนขนขน
อันนี้เหรอ
ใครจะช่วย
อืม
ใครจะช่วย อ้าวประตูปิดแล้ว ใส่รถเลย
เอามาใส่ตรงนี้ลูกเอามาใส่ตรงนี้นี่
รู้ไหมไอ้
อันนี้เอาด้วยจริงดิ
เสือ ของขวัญปีนี้อ่ะ
เอาไปหมดเลย
อ๋อ stop ไว้เฉย
เอาเราไม่ได้ทำของขวัญปีใหม่เลยบอกปีนี้นะไม่มีเลย
นานแล้ว
กลับมาค่อยทำก็ได้
ใช่ไหม กลับมาค่อยทำบอก
เออหลังปีใหม่
เอาไปใส่เลยจะเอามาวางทำไม
อืมเพราะทุกคนก็กลับบ้านหมดเนาะ
ยกไปใส่ให้ลูกเสือ
เมื่อก่อนจะจับ
วันนี้วัน
เลย
สลาก
หยุดหนูได้มาอยู่
อ๋
อืม
เหรอวันหยุดหนูก็จะมาเหรอ
อ วันนี้วันหยุดหนูจะมา
มาไปลินเอาผ้าเช็ดตัวมา ลุงจะใส่ข้างในรถมา
มาอยู่
ใช่เขาจะมาเฝ้านา
มาทีละอันละอันข้าง
อ๋อ
ปุ๊
บนก็ข้างบน
ทุกคนกลับ
หมด
เอาข้างบน
หมดเขาจะมาเฝ้านา
ร้านเลยสบายโล่งเลยนะ
เอาข้างบนมาก่อนลูก
วันหยุดนะเขาจะ
ไปลูก
เออ นั่นแหละเก่งมากเก่งมาก
มาเฝ้านากับแม่
อ๋อ วันหยุดจะมาเฝ้านากับแม่มันจะมาอยู่กับ
อ่า
อ่ะหนูเอา
ย่า
ใช่
ไป
ชีบ่
เสือ
โอ้ลุงเสือลุง
อยู่กับย่าอาชีพบ่ลูก
อันนี้คืออะไร
เสือ
มาเฝ้านากับย่าอาชีพบอก
เอาหมดเลยหมดเลย เอายกไปอันนี้ด้วยเหมียว
อันนี้ใส่ตรงไหนคะ
เหมียวนี่
อันนี้ใส่ข้างหลังเลย
แล้วหมวกล่ะ
นี่ไงข้างหลัง นี่ใส่ในรถเลยผ้าเช็ดตัวมาใส่ในรถ
เบาเลยเนาะห้องมิวเนาะ
เอาของหนูหนูก็เอาของหนูเลยเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเอาไปให้หมด
อ่ะอันนี้ไปให้ลุงเสือไป
ขนของกันพวก
ลุงเสือ
หมุนนะหมดเลยนู่นนะ
ครับ โอ้เก่งจังเลย
หมดเลยนู่นนะนู่นนะนู่นนะหมดเลยเกลี้ยงเลยอะ
นั่นน่ะ เกลี้ยงเลย เออเกลี้ยงเลย
ไปปลาร้า
โอ้โห
โอ้
ลุงป้าปลาร้านัวไปถึงสุรินทร์
ลุงเอาลุงป้าปลาร้านัวไปด้วยบอก
อันนี้ก็เอาขึ้นรถเลย
เอาเขาขนของอยู่
อันนี้ของ
เขาขนของช่วยลุงเสืออยู่
ลุงป้าปรานัวเนี่ยป้ากองแก้วให้มาหนึ่งโหล แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกสองโหล เป็นสามโหล
อ๋อ
ไปแจกญาติญาติทุกบ้านทุกหลังเลย
อ๋
โอ
โอ้
อ
้
อืม
เป็นกำลังใจให้คนสุรินทร์เด้อ
เออ วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะที่ที่เอาให้วัดไปสองแพ็คกันเนาะเขาก็บอกว่าอร่อย
ใครอยากไปด้วยไหมจ๊ะ
ไพลินไปไหม
มาก อร่อยมาก
ไพลินไพลินไปดูช้างไหมปะปูแต่ปะปูบ้าน
ไปดูช้าง ที่
ไหนหมดหรือ
ลุงเสือเนี่ยมี
สุรินทร์
ยัง
ช้างนะ
ไม่เอา
ช้างตัวใหญ่มาก
ไม่ไป
มีอะไรอีกบ้างอันนี้อีกใช่ไหมเอามาหาม
อ้าว มีช้างนะ
เอา
ไพลิน
ไม่เอา
เอายกขึ้นรถ
ของปะของปะปูอะไรอย่างงี้
ไม่เอา
เออ
ไม่ได้
ไหนน้องแมวอยู่ไหนจำปีจำปามาแล้วขึ้นรถแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
อืม
รถจะออก
เสือ
จำปี
แล้ว
จำปา
ไม่เลยไปเอาของท้ายทุ่งเหรอ ไม่มีแล้ว
จะเอาด้วย
ไป
อืม
เยอะ
จำปามันวิ่งหนีไปนอนป่าแล้ว
อืม
เหรอจำปาวิ่งหนีไปนอนป่าแล้วเหรอลูก
เออจะปาเนี่ยไปนอนป่าแล้ว
ท้ายทุ่งก็ยังมี
โอ้
ไปเอาเสื้อผ้าอีก
ยจำปีจำปาเร็วๆมาขึ้นรถเร็วๆจะกลับบ้านปีใหม่แล้วเนี่
นี่เด้อ
โอ้ยเดินอะไร
ย
โป๊ะนี่เด้อ
นะฮะ
พูดนี่เด้อ
เออเออเออ
จะเดินหลบกล้องไง
ไหนล่ะเดินหลบกล้องเต็มอยู่ถามนี้ว่าทำไมต้องตัดสินใจอะไรปุ๊บปั๊บกระเทินกระทันหันอะไรนะบอกว่าพรุ่งนี้
คิดถึงแม่มาก
เออ
นะมาชี้แจงเจรจาสิ
ไม่คือกลางคืนเนี่ย
โอ
มัน้
ยแล้วก็ไม่หันหน้ามาแทนที่จะวาง
เย็นสบาย เย็นสบายมันจะได้ขับรถสบาย
ฮะ
มันไม่ร้อน
อืม อย่าหลับนะ
กลางวันมันร้อน
เขาบอกไม่รีบไง
อย่าหลับกลางทางนะถ้าหลับก็ให้
แล้วถ้าถ้า
ถ้าง่วงใช่ไหม
แวะนอนปั๊มใช่
อ่า
ถ้าง่วงก็ไม่ยากนอนปั๊ม
ถ้าออกตอนนี้จะถึงตอนไหนเอา
ได้นอนปั๊ม
ก็คงจะจอดนอนปั๊มแหละยังไงก็ถึงพรุ่งนี้เช้าสาย
ง่วงตรงไหนก็จอดนอนตรง
เออ
อืม
นั้น
เคยเคยนะ แบบว่าเราคิดว่าเราจะจอดแค่ชั่วโมงเดียว เออ นอนพักแบบงีบอย่างเงี้ย
เออ
แต่พอตื่นอีกทีหนึ่งก็หกโมงเช้า
อ่า
เออ
บอกว่าจะนอนแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ คือแบบเราคิดเออนอนเอาแรงงีบแก้ง่วงสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่าแต่พอจริงๆแล้วก็นั่นแหละตื่นอีกทีหนึ่งก็หกโมงเช้าเหมือนเราอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยอืม
อ่า อ๋อ
ยิ่งตอนเนี้ยมันหลับสบายด้วยไม่ต้องกลัวว่าเอออยู่นอนในรถแล้วมันจะจะร้อนไหมมันจะอะไรยังไง
มันอากาศเย็น
ทำยังไงนอนในรถเปิดแอร์
ก็เราก็จะเปิดไม่เปิดแอร์เราเราเปิดไอ้เนี่ยเปิดกระจกเอาลงมาประมาณแค่นี้อ่า
อืม
อ๋อ
ให้ให้ระบายอากาศ
ให้อากาศมันเข้า
ให้อากาศมันได้ถ่ายเท
แต่ก็ดีนะมันอากาศหนาวเนาะ
อ๋อ
ใช่อากาศยิ่งแบบนี้นอนสบายเลย
อืมนอนสบายเลย
อืม
เผลอๆไอ้ผ้าห่มที่เออเราได้ผ้าห่มจากใครตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวข้าวอีก
เอ้า
คุณป๊อป
เดี๋ยวจำปาจำปี
เออมาดามป๊อปไงแล้วก็
ป๊อปมาดามป๊อป
อ่ามาดามป๊อป
ห่มนอนได้สบายเลย
อืม
อาจจะไปด้วยไหมไปสุรินทร์ไหมคะ
ไปไหม
ไม่
ไม่ไปเหรอ
อ้าวไม่
ตรงๆลงมา
มีช้างนะ
สวัสดีค่ะคุณรัก
ไม่ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
คุณรักบอกว่าเดินทางปลอดภัยคะคุณป้าสม
ไม่ไปค่ะ บอ่กไม่ไปค่ะลุงเสือซื้อขนมมาฝากหนูด้วย
ป้าสม
บอกสิ
ป้าสมรเนาะ
เอาเอาอะไรเอาข้าวเอาข้าวเอาข้าวสวยอะไรนะ
ป้าสมรบอกเดินทางปลอดภัยค่ะเสือ
ข้าวสารสุรินทร์ข้าวหอมสุรินทร์มาฝากหนูด้วย
เออ ลืมไปเลย
คุณประเทืองนะคะคุณ
เออบอกสิ
เออ
เดี๋ยววันอาทิตย์นะ จะตื่นเช้ามาสีข้าว
ประเทือง
เออ
อ่า
ใครสนใจข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะฮะ
อ่าข้าวหอมมะลิสุรินทร์
สองหกศูนย์รวมส่งนะครับ ถุงละห้ากิโลสองหกศูนย์รวมส่งเนาะนะตอนนี้ก็มีมาจอง
คุณวิลาวัน
มีจองมาหลายท่านแล้วนะครับผมนะครับ
คุณ
ใครสนใจ
ปีที่แล้ว
FC กด
ก็
ไม่ได้ขายปีนี้ได้ขายนะฮะ
ไลค์เป็นกำลังใจให้ค่
สามารถ
ID Line 0 9
ะ
มาได้
9 6 7 6 4 2 3 5 นะฮะ
ป่ะ
แล้วเรียนแปดศูนย์
เราก็ เขายังไม่เดิน
อืม
ผัดผัก
ไปกกอกนะ ค่อยผัดทอดไข่ให้ให้ป้อม
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล <laughs> ป้อมก็ไม่พูดอะไรนะกระเท้าก็ว่าเอาคือหวานหวานโอ้ยสงสัยว่ารสดีแบบไม่น้ำตาล
อร่อยมากบ่
สรุปหน่อยชิม โอ้ยน้ำตาลพี่ป้อมไม่กล้าพูดแต่หน่อยพูด
หอมที่ต้องควร
ก็ไม่รู้ว่ากระปุกไหนเป็นรสดีเนาะเขาก็ใส่หรือเขา
ปูนา
ไปค่ะ FC กินข้าวกันค่ะ มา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 ป้อมนี่ไง
ไม่จ้า
ข้าวเหนียว
อิ่มแล้ว
จ้ำแจ่วถ้าจะลวกผักก็กลัวมันไม่หมด นี่ค่ะ FC ทอดไข่ใส่กระเจี๊ยบนะคะ ใครบอกว่ามันไม่อร่อย
เพิ่มอีกสาม
เขายังไม่ได้บอกใครว่าอร่อยเลย
อืม นั่นแหละแอนแอนไม่อยากดูเพราะว่าแอนดูแล้วมัน
เขาได้แต่พูดว่า ไม่เคยทำ
เศร้าอะนะน้ำตาไหลอะนะ
ใช่
อืม
ใช่แล้วยิ่งไปดูคลิปใน TikTok อะว้าย
ขนาดพูดกับย่ายังโอ้
แต่มันไม่ลื่นนะเนี่ยอร่อย ใส่กระเจี๊ยบแล้วก็ใส่พริกด้วย
ต้องไปบอกย่าก่อน อัปเดต
มากินมากินไม่เอาอืม
เพิ่มอีกสามย่า
อร่อยมาก มาเสือกินข้าวก่อนเดินทาง เสือ
ดูเขาด้วยเนาะ
มากินข้าวก่อนเดินทางเร็วๆ
เนินนั่นน่ะเหรอ
ฮะอ๋อเคยกินแล้วเนาะ
บุกหนักเลยเนาะ
มาไพลิน
คน
พูดไกลๆหน่อยคืออะไร
ทาง ทางนะรู้กันเลย
มันไป
ทอดไข่ใส่หมากกระเจี๊ยบ
ยังเบิ่งยังเบิ่งอยู่
ถ้ามี
อืม
มะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศ
ขึ้นไปลบเดี๋ยวอีกแล้ว มันยิงมาใส่เลยบอกมันยิงมาใส่อันที่เรายึดไว้นะบอก
ไม่เป็นไรมันคืออะไรอยู่
มันหนีไม่ทันนะบอกทางนี้ลงไม่ทันลงจากหลุมไม่ทันของมัน
คุณระดานาวีสวัสดีค่ะ
แปลว่าลบเลยแปลว่าลงนั้นไม่ได้
คุณดวงใจบุญมาสวัสดีค่ะ
มาค่ะ FC FC ลองทำดูนะ ทอดไข่ใส่มากระเจี๊ยบ
อืมมันก็หกไอ้พวกเนี้ย
มันที่โต๊ะมันเลยที่เราแต่จือแล้วมันก็เย็นแล้วคนไทยละใช้ละ
โจ๊ก อืม
ไปเรียนเอ้ย
ตอนนี้ฝ่ายชายแดนกำลังลุกเป็นไฟนะคะสิสวัสดีค่ะ คุณวีสวัสดีค่ะ
ไม่เอาอันนี้คืออะไร สับปะรด
ถามที่ว่ากลับบ้านหรือยังต้องถามก่อน
ไปเรียนกลับบ้านไหมลูก
มากินข้าวกับแม่ดา
จ้ะ
ฮะ
ก่อนลูก
กลับจ้ะ
เอากลับจ้าหวานแหววเลย
สวัสดีค่ะก่อน
ป้อมปิดปิดน้ำตกหรือยัง
ไปไปแม่รอแล้ว
สวัสดีค่ะ
ป้อม
มาหวัดดีทางนี้ด้วยเร็ว
กับจ้าแล้วบลูก
บอกลุงลุงเสือแล้วเดินทางปลอดภัยเด้อบอกเลยอย่าลืมซื้อขนมมาฝากหนูด้วยบอกเลย ไม่มีใครอยู่นะพรุ่งนี้อะหลายคนนะเขากลับบ้านกันนะ
อยู่กับย่าอาชีพรุ่งนี้
เจ้าของได้เฝ้านากับแม่เด้อ
อย่า
ย่าอาชีไม่ได้ไปไหนกับป้าไทยบ้าน
อย่าชี้กับป้าในบ้านเฝ้านา
หนูจะไปหายายเจ๊
อ่ามามามา
โอเค มาลูกมา
มากินข้าวมาทอดไข่เร็ว
ไป ไปเมื่อเฮือนไป
มากินข้าวกับแม่ดานี่เร็ว
หนูอิ่มแล้วจ้าบอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะลูก
ไปลูกไป
หนูอิ่มแล้วจ้า
พรุ่งนี้มาใหม่เด้อ ไปโรงเรียนแล้วก็เลิกเรียนโอ้พรุ่งนี้วันเสาร์มาทั้งวันเลยเด้อ
พรุ่งนี้วันเสาร์
เออ
ไปอาบน้ำหน่อยโอ้เพื่อนแท้
โอเค อยู่ทั้งวันอยู่ด้วยกันทั้งวันพรุ่งนี้ลูก
พรุ่งนี้แต่งตัวมาช่วยๆนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ฮัลโหลแม่
จ้าโอเคนะ
ยังกำลัง
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
พรุ่งนี้แต่งตัวมา